ในวิดีโอนี้โอ,อท้าวสิพาม่อซองคณะวิศวกรรมศาสตร์เทียนเกี่ยวกับอันเดอร์และจบมาสามารถเฮดเบียกอันเดอร์ได้แด้มาเบิ่องลำกันเลยคณะวิศวกรรมศาอสตร์หรือขบบสตั้งอยูเ่เขตวิษยาเขตโลกปราหลวงมีอาคารสถานที่กว้างขวางและเป็นเอกลักษณ์ของเฮียนของทดลอกของแต้มแบบของคอมพิวเตอร์ของ computer, ของานครบถ้วนคณะวิศวกรรมศาสตร์ an, มีลักสูตรการเรียนการสอนหลากหลายซึ่งในปัจจุบันมีทั้งหมดเก้าภาควิชาหนึ่งภาควิชาวิศวกรรมโยธาสองภาควิชาวิศวกรรมกลนจัก3าสามภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสี่ภาควิชาเอิเล็กทรอนิกส์และ คมมานาคมห้าฟากวิ s าคอมพิวเตอร์และข้อมูลข่าวสารหกฟากวิ s าสิ่งแวดล้อมและเจ็ฟากวิ s าว่าแหแปดขัวาทางเก้าคนส่งซึ่งแต่ละฝากเหียนเกี่ยวกับอันเดอร์และจบมาสามารถเฮ็ดเบียกอันเดอร์ได้แมาเบิ่งกัน หนึ่งฝากวิซาวกรรมโยธาสิ่งที่เจ้าจะเลเหี้ยนเจ้าจะเลยเหี้ยนการออกแบบเส้นทางการออกแบบแผนพังการสำรวจแนวทางโซเวบ่กว่าจะเป็นแผนสร้างโครงล่างการซ่องในยนทางใกล้สำรวจบริเวณพื้นที่ที่เจ้าจะสร้างสำหรับคนเดินที่จบมาายนี้เจ้าสามารถไปเหตบีกน้ำพักนัดได้เอกโซนได้บ่กว่าเจ้าจะไปยู่นบริษัทครัวทางออกแบบกกอสร้างเป็นหัวหน้าบริหารเป็นทีปรึกษาเจ้าก็สามารถเหตได้หรือจบออกมาถ้าหากว่าเจ้าไปบ้านเจ้าก็สามารถออกทางแวบไปให้ไปหน้าของเจ้าได้เจ้า สามารถออกแบบแผนพังโคงหลังเหื่อซ่านของเจ้า เลซองาพามิสากรรมกลจักรสิ่งที่เจ้าจะละเอียก็คือระบบกลจักรบอกว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุบอกว่าจะเป็นการขึ้นฟูลงเขาหนำนักจักต้นการซ่อมแป้งการวางแผ่นการคิดไล่พลังงานเลืเ่อนเคลื่อนหนำนักของวัตถุการออกแบบรถยุ่นหอททมทางหัวคิดประดิษางอันนี้และเอียนวิศากรรมกลจักรได้คนเดินที่จบมาเจ้าสามารถไปเฮ็ดเบีย้ยนำรัดและเอกชนได้เจ้าจะไปเป็นนักซ่อมแป้งนักออกแบบเครื่องกลจักรนักประดิษเครื่องกลจักรนักขับรถก็สามารถเป็นได้หรือถ้าหากว่าเจ้าจบไปยุวันเจ้าก็สามารถเปิดฐาน รถทีพรถจักเป็นของตนเองได้หรือว่าเจ้าจะสร้างรถขึ้นมาเป็นของตนเองโลยทีพย์บองซื่อเจ้าก็สมาร็ดได้เพราะว่ามันเบาเทียงเดืองกลจัก เลสามภาควิศวกรรมไฟฟ้าเสรงเจ้าจะไร้เหียนไฟฟ้าทั่วไปว่าจะเป็นไฟฟ้ากำลังออกแบบไฟยผาอาคารสถานที่เคื่อนทานระบบสื่อสารระบบควบคุมวิชาเครื่องจักรถีก่โวข้องกับไฟฟ้าการเปลี่ยนหุบแบบไฟฟ้าพลังงานให้มาเป็นไฟฟ้าพลังงานเดินเคลื่อนหรือว่าพลังงานอื่นๆเปลี่ยนพลังงานจากดวงอาทิตย์จากลมจากน้ำมาเป็นพลังงานไฟฟ้าอันนี้ก็ว่ากันไปเมื่อเจ้าจบออกมาเจ้าก็สามารถเบียกนำรัดและเอกโนได้บอกว่าเจ้าจะไปยุของงานไฟฟ้าไปปีนเสาไฟยู่ในคือ่ข่ไฟฟ้าเป็นนักวิศวกรกเป็นผู้ค ควบคุมเป็นผู้ที่ปรึกษาหรือเจ้าจับอยยุพลังงานโบเหตพลังงานไฟฟ้าเล่าเจ้าก็สมารเธดได้และพีเศษเมื่อเจ้าจบมาไปยุวนันเจ้าก็สมารถผลิตไฟฟ้าเป็นของตัวเองรวยที่เจ้าบบต้องนำสื่อไฟฟ้าของดัดก็ได้และเจ้าอย่างต่อสายไฟเสื่อเฮือนตัวเองรวยบุต้องจ้างคนอื่นซึ่งอ๋อเาวามันมีประโยชน์ทางนั้นเหียนฟ้าไฟฟ้านี่ ซีฟาควิชาอิเล็กทรอนิกและโทรคม,มนาคมซึ่งในภาคนี้เจ้าจะ,ะเห็นระบบสื่อสารระบบเคลื่อนที่ระบบลิจิตอลการสื่อสารทางด้านไมโครเวฟบ่กว่าจะเป็นการสื่อสารทางด้านเาวเทียมแสงขึ้นการซ่อมแปลงสื่อสารอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะทางด้านไฟฟ้าเมื่อจบมาเจ้าสามารถไปเฮ็ดเบียกนำพังรัดเละเอกชนได้บ่กว่าเจ้าจะไปะยู่สถานีโทรภพัพกระท่วงไปสถานีกระท่วงป,งป้องกันประเทศสถานีราวเทียมบีทะยุเจ้าก็สามารถเฮ็ดได้ก็ยังมีอื่นๆและทีเศษเมื่อจเจ้าจบมาเจ้าไปยู่บ้านเจ้าก<ๆ>็สมารถสร้างบริษัทสื่อสาร ไปสร้างรหล่เที่ยมเป็นของตัวเองได้และเจ้าก็ยังสามารถซ่อมแป้งโทรทัศน์วิทยุเพราะว่ามันเบาเทิงระบบการซื่อสาร 5. ฟ้าวิซาคอมพิวเตอร์และข้อมูลข่าวสารและสิ่งที่เจ้าจะต้องได้เห็นก็คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์เน็ตเวิร์กวัว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตและเครือข่ายเจ้าจะได้เห็นออกแบบพัฒนาเว็บไซต์แอนิเมั่นการสร้างภาพเคลื่อนไหวการเพิกทักษะความคิดข่าวสารอินเทอร์เน็ตทั้งหมดและเมื่อจบมาเจ้าสามารถเฮ็ดเบียกกำลัลัดได้เอกชนได้วัว่าเจ้าจะไปเป็นนักข้าวนักออกแบบนักตัดต่อเป็นอาจารย์สอนและก็ยังมีจุดๆๆอื่นๆและคนเดิ่นที่เก่งแท้มันบอึดบยากเบียกที่เจ้าจะเฮ็ดในสายนี้ และเจ็ดภักวิชาขวดทางและขนส่งสิ่งที่เจ้าจะได้เฮียนฮูก,ก็คือการสร้างเส้นทางการออกแบบเส้นทางออกแบบพื้นที่จะลงปฏิบัติตัวจริงบ่ววาจะเป็นขบวนการขนส่งวัตถุอุปกรณ์ต่างๆและขบวนการวางแผนโครงล้างเป็นต้นเมื่อจบมาเจ้าสามารถทเฮดเบงนำรัดได้เอกชนได้ซึ่งทางบริษัทมีความต้องการรายในสายนี้เจ้าจะไปเป็นนักออกแบบเส้นทางการขับรถขนส่งลินขนส่งน้ำขนส่งเงินคำกำแก้วมันขึ้นกับความสามารถที่เจ้าเฮดและความต้องการของบริษัทนั้นๆและพิเศษ เอเจ้าจบแล้วเจ้าไปบ้านเจ้าก็สามารถเ็ดธุรกิจเป็นของตัวเองได้เจ้าจะไปทางเส้นทางไปหาไปหน้ามันก็ขึ้นกับความสามารถและเงินไขของเจ้า ปดฟากวิชาสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เจ้าจะละเยนหูก็คือเจ้าจะได้หูทรัพยากรธรรมชาติบ่วว่าจะเป็นต้นใหม่ใบหญ้าัรั์สาวสิ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เจ้าจะสร้างโลยที่เจ้าบ่ให้ทรัพยากรันั้นเสียไปบ่วว่าจะเป็นทรัพย์นลินเส้นในน้ำสภาพแวดล้อมเจ้าต้องมีแนวคิดที่ดีเลิศเพื่อสร้าง,งสิ่งแวดล้อมนั้นเพราะซิงแวดล้อมมันเสียไปเมื่อจบออกมาเจ้าสามารถไปยู่ในองค์การจะตั้งรัดและเอกชนเจ้าจะไปยู่งองค์การอนุรุักษณ์ทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากมนุาย์ทรสายะ ที่เซตเมื่อจบมาเจ้าไปจยูบ้านเจ้าก็จะได้หูในการปกปักทางสาสัพญากรสนซิงเป็นหลอมที่มีอยู่แล้วตามบ้านของเจ้าพอา่ออาศัยหนีมันเบาาถึงทรัพยากรนและสิ่งเป็นหลอมนั่นเอง และเก้าพาวิสาบแหฮสิ่งที่เจ้าจะต้องไรเฮียนหูก็คือการออกแบบสรวจพื้นที่เจ้าจะต้องไรวางแผนคำนึ่งถึงผลประโยชน์ที่ไรได้เสียไปเจ้าจะต้องหูวิจัยจำแนกวิเคราะห์อย่างละเอียดเจ้าจะไรทดลองตวจริงและเจ้าก็จะไ่เฮียนหูวิซาเคมีน้ำเพราะมันเบาถึงขบวนการวิจัยเมื่อจบออกมาเจ้าสามารถไปให้เบียร์ยูน้ำรัดและเอกซนได้เจ้าจะไปยูบริษัทบอยเฮการคุดขนวัตถุมีค้าอัญญามณี่หรือเจ้าไปยูบริษัทคุดขนบอยเฮยูบวคามเซโปนมันก็ขึ้นความหูและความสามารถของเจ้าอ๋อเท้าบง ห่ตาตั้งประเทศเอาไปหมดแล้วหรือยังเลทีเศษเหนือเจ้าจบออกไปโยบานเจ้าก็สามารถไปหันหาเงินหาคำอยูกก่กลางหัดสายทีบ้านของเจ้าหรือห้างว่าเจ้ามีความสามารถเจ้าสามารถตั้งบริษัทบ่อคำขึ้นมาเป็นของตัวเองก็เป็นไปได้ และทั้งหมดนี้คือคณะวิศวกรรมาศาสตร์มีทั้งหมดเกา้าสาชา,า้ดยกันสรุปรวมแล้วคนเดินที่เหียนคณะวิศวกรรมาศาสตร์เจ้าตองเก่งวิชาคณิตศาสตร์และวิชาพิสิกน์น้อยนึงและเจ้าจงเหียนในสายที่เจ้ามากและโอท้าก็จกบอกเฮ้ยวาจงเหียนในสายที่สังคมยังต้องการอย่าเลือเหียนตามสายสังคมนิยมและในวีดีโดนอนะเอท้าซิีมา,บาเบอเกี่ยวกับคณะเดือนหันก็จงที่ตามตอนต่อไปอ